น้องใส่เสื้อลายอะไรอ่ะ โอ้ยวัยรุ่นน่ะ นี่มันอะไรมันต้องเป็นอะไรกลิ่นอะไรเหม็นๆแน่นอน อะไรอยู่ตรงนั้น ลุกเดี๋ยวนี้ กลิ่นอะไรเหม็นๆแน่นอนเอาตัวลงมานอนเนี่ย นี่ นั่นไงอะไรไม่รู้ ไหนดูดิ โอ้โหทุกคน นี่เป็นหมูนะคะเป็นหมูบิน เป็นหมูตาบอด เพราะว่ามีคนทำให้ตาบอด น้อง นี่หมูของใครเนี่ย นี่อ้วนอ้วนหมูของใคร แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นคิตตี้ผีตายโหง นี่นะคะ สมองไหลแล้ว แล้วก็ขาเบี้ยวด้วยกระดูกหัก แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้เอ่อเป็น เป็นหมีขาเดียวนะคะแล้วก็หน้าแหก <laughs> แบบหน้าแหกไปแล้วอืมแล้วก็เนี่ย อันนี้คือร่องรอยของบาดแผลนะคะ นี่ค่ะล้วงเข้าไปได้ นี่ล้วงเอาไส้ออกมาได้ และนี่ก็เป็นกระถางนะคะกระถางต้นไม้เป็นแบบสุดโปรดเลยเป็นของเล่นที่สนุกที่สุดในบ้านแล้วนะคะ นี่นี่นี่สองอันนี้คือแบบรักมาก ชอบมาก นี่นะคะแล้วก็พามาดูในบ้านอันนี้เป็นหมีบ้าศัลยกรรมนะคะ จมูกแหก ดั้งหายไปแล้วค่ะ และนี่ก็หมีตัวเป็นหมีตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะทราบได้ว่ามีหมีตัวผู้ตัวเมีย แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือมีหนึ่งแขนสองขา แขนหนึ่งหายหน้าไม่มีตาหายปากไม่มีนะคะ เป็นผ้าที่หอมที่สุดในชีวิตของแสนดีนะคะ พอเขาขโมยดินมาได้เขาก็จะเอาดินมาคลุกไว้ตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะกัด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  นี่นะคะ มันเคยเป็นกางเกงพี่ปังมาก่อนนะคะ อันนี้นะคะนี่ก็เป็นเป็นแก้วน้ำที่สนุกมากๆเหมือนกันนะคะ ไม่เชื่อลองดูค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเตะอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะเตะอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นแก้วน้ำสุดโปรดอีกใบหนึ่งนะคะ และนี่นะคะก็เป็นไก่โอ๊ก จะมีไก่โอ๊กตัวเก่ากับตัวใหม่สองตัวนะคะมีตัวหนึ่งเสียงไม่มีอีกตัวหนึ่งเสียงมีตัวที่เสียงไม่มีก็คือเคยทำคอขาดไปแล้วครั้งหนึ่ง อ่าอันนี้ตัวใหม่คอยังไม่ขาดส่วนตัวนี้คอมันเคยขาดไปแล้วแล้วพี่ปังใส่ให้ใหม่ บีบให้ตายก็ไม่มีเสียงนะคะตัวนี้ และนี่เป็นลูกบอลลูกแรกนะคะเป็นลูกบอลลูกโปรดตั้งแต่แสนดีตอนเด็กๆนะแล้วตอนนั้นคือพี่ปังไม่รู้ขับรถกลับเข้ามาในบ้านนะแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกบอลมันอยู่ใต้ท้องรถ ก็เลยเหยียบเข้าไปหนึ่งที ลูกบอลเลยไม่มีเสียงเลยค่ะแต่เขาก็ยังเก็บเขาก็ยังรักของเขาไว้นะคะจนถึงทุกวันนี้ และนี่นะคะคือกล่องของเล่นทั้งหมดที่ทุกเย็นเนี่ยยายสมก็จะเก็บไว้ในนี้แต่ทุกเช้านะคะพอปล่อยแสนดีออกมาจากบ้านของมันก็จะถูกทำเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ไปเลย น้องก็จะออกไปหมดเลยค่ะทุกตัวแล้วมันก็จะไปกองอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน แล้วตอนนี้ก็กำลังมีคนแอบมองเราอยู่นะคะ ว่าเรากำลังจะถ่ายอะไร แต่ก็ไม่สนใจค่ะ ขอเล่นดีกว่า มืดแล้วก็ไม่เข้าบ้านโดนตีทุกวันค่ะช่วงเย็น แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้เสียงอะไรดังมาก ใช่ไหมกี้ ใช่ กี้บอกว่าใช่ เห็นเขาดูนิ่งๆอย่างนี้แต่เขาดื้อมากเลยนะคะ เวลาอยู่บ้าน ตอนกลางคืนเรียกไม่เข้าบ้านโดนตีทุกวัน พอบอกให้แสนดีมาเขาก็จะวิ่งหนีเรา พอบอกเขาเข้าบ้านเขาจะวิ่งไปบ้านอื่นค่ะ แต่กี้นี่ก็ยังใจดีช่วยพี่ปังตลอด พี่ปังกลับมากลางค่ำกลางคืนกี้ก็จะมารับหน้าบ้านทุกวัน แต่พอเวลาพี่ปังกลับมากลางค่ำกลางคืน ขนาดปลุกแสนดีให้ตื่นมารับพี่ปังแสนดียังนอนต่อเลยค่ะ อันนี้ฝอยค่ะเพื่อนบ้านเมื่อก่อนชื่อพลเอกฝอยทองเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นฝอยขัดหม้อแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ พอดีว่าต้องหาสมบัติในป่านี้ก่อนค่ะ ยังไม่มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะคะ